สวัสดีครับผมแล้ววันนี้เราจะมาดูจอห์นวิกรอบสื่อนะครับภาคนี้เป็นภาคที่ สี่ แล้วนะครับจอห์นวิกเนี่ยเป็นหนังที่ผมชอบมากๆเลยนะครับคือมันบู๊สะบั้นหันแหลกอะดูทุกภาคก็ชอบทุกภาคนะครับแล้วภาคนี้นะครับต่อจากภาคที่ สาม เลยนะครับและนี่คือตั๋วรอบสื่อนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีเมเจอร์นั่นเองนะครับผมภาคนี้นะครับมีการเลื่อนฉายมานานเหมือนกันนะครับเพราะว่าติดช่วงโควิดนะครับแต่ก็เป็นข้อดีของหนังนะครับให้หนังนะครับมีเวลาถ่ายทำมากขึ้นนะครับแล้วพระเอกของเรานะครับก็ไปฝึกกระบองสองท่อนเพิ่มมาด้วยครับโอ้โหผมอยากดูมากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับนี่คือเมเจอร์รัชโยธินนะครับผมชั้น สาม เลยครับชั้นสุดท้ายลง สิบสี่ ครับ และนี่เป็น backdrop ของจอห์นวิกนะฮะโอ้โหรถอย่างเฟี้ยวนะฮะ backdrop อย่างสวยนะครับสวยงามนะครับจอห์นวิค สี่ นะครับผมก่อนหนังเริ่มนะครับเราก็มีการถ่ายรูปกับผู้บริหารของเมเจอร์นะครับกับสังกัด Adapt ของเรานะครับผมก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วครับเตรียมตัวไปดูหนังกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวหนังจบจะมาอธิบายความรู้สึกหลังดูกันนะครับ รีวิวความรู้สึกหลังดูจอห์นวิค สี่ นะครับจบโอ้โหบอกเลยว่าภาคนี้เป็นภาคที่แอคชั่นจัดเต็มมากครับแบบจัดเต็มชิบหายไม่รู้จะจัดเต็มอะไรนักหนานะไม่รู้พูดคำหยาบจะโดนแบนหรือเปล่านะครับแอคชั่นของหนังภาคนี้นะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งเรื่องนะครับสู้กันอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยคุยครับยิงกันอย่างเดียวนะครับยิงยิงแล้วก็ยิงแล้วก็ฆ่ากันแล้วก็ยิงนะฮะภาคนี้นะครับมีดอนนี่เยนด้วยนะครับมาเล่นด้วยผมชอบฉากแอคชั่นของดอนนี่เยนมากครับคือแกเล่นเป็นคนตาบอดอันนี้ไม่ได้ spoil นะคือมันมีตัวอย่างนะฮะคือผมงงมากเลยว่าเขาดีไซน์ฉากแอคชั่นของคนตาบอดสู้กับคนตาดีเนี่ยออกมาได้ไงให้มัน smooth ขนาดนั้นนะครับมันก็มีแบบจังหวะสู้แบบตลกตลกบ้างนะครับแต่ผมว่าดอนนี่เยนเนี่ยทำออกมาได้แบบว่า perfect มากๆเลยนะแล้วก็จะมีนักฆ่าอีกคนนึงนะครับที่ใช้หมานะครับโอ้โหคนนั้นมันเท่มากๆนะครับแล้วหมาก็ฉลาดและน่ารักมากๆเลยนะครับสรุปคะแนนที่ผมจะให้จอห์นวิกภาคสี่นะคือสิบเต็มสิบนะครับภาคนี้ไม่มีทิฏฐินะครับคือมันสู้กันทั้งเรื่องอ่ะชอบมากๆจริงๆนะครับประสบการณ์ดูหนังจอห์นวิกสนุกสนุกอย่างนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางเมเจอร์นะครับผมที่ได้เชิญผมและสังกัด adapentertainment มาดูหนังรอบสื่อนะครับขอบคุณมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะดูหนังจอห์นวิก สี่ หรือว่าหนังเรื่องไหนก็ตามนะครับแนะนำที่เมเจอร์นะครับทุกสาขานะครับโรงหนังดีนะครับระบบเสียงดีระบบภาพดีนะครับแนะนำจริงๆนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทางเมเจอร์นะครับที่เชิญเราไปดูรอบสื่อนะครับขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย